ครับติ๊กเจตรายงานนะครับ อี พี ที่สาม อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ อ่าตอนนี้เรารับทานอาหาร ดื่มน้ำเก๊กฮวยวิสกี้ไวท์วิสกี้เรียบร้อยนะครับก็ออกมาจากพื้นที่นะครับ เจอทางดำนะครับแวะถ่ายวิวนิดนึงเนี่ย วิวสวยมาก ออกเดินทางกันต่อนะครับ
เธอน่ารักตอนเมาชารักเบาเบาไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่าร้ายจะตายจะมีผู้หญิงมากมาย
กับเส้นทางรังพระธาตุปูแจนะครับ เส้นนี้วิวสวยมากนะครับ วัยรุ่นยุคใหม่นี่ชอบมานั่งริมข้างทางเพื่อที่จะ สังสรรค์กันนะครับนี่นะครับ
ไม้คนอย่างเธอฉันไม่เอาหรอกรู้ไหมว่าเธอน่ารัก
เห็นละกลุ่มหนึ่ง ตรงนี้วิวจะไม่สวยเท่าไหร่อ่ะขอโชว์มือชาวร็อกนิดนึงนะครับ
ชารัก แต่ไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่าร้าย
นี่เจอแล้ว กลุ่มหนึ่งนะครับ หาสาวสวยไม่ค่อยเจอนะครับเพราะว่า
จะมีผู้หญิงมากมายเธอลงไปรักเธอคงทำฉันเดือดร้อน
มองไม่ทันนะครับ
ในค่ำคืนที่เวงว้างแอลกอฮอล์เปลี่ยนเธอไปช้าช้า
รอบนี้เราจะไม่แวะที่ไหนเลยนะครับจะตรงไปบ้าน
ใจเธอกำลังเรียก
น้องเอ็กซ์ช่างแอร์ในตำนานทันทีเลยนะครับ
ให้ฉันเข้าไปไขว่คว้า
เพื่อที่จะไป ดื่มน้ำวิสกี้กันต่อนะครับ
ดูจะเข้ามาหาเองไม่ด้วยเธอคนที่ร้อนแรงเธออาจจะชอบคนร้องเพลง
ยังไม่ตึงนะครับผู้เฒ่าผู้แก่บอก ยังไม่ตึงนะครับ ขอดึงอีกนิดนึง
ที่เขาเพลงเธออาจอยากได้ฉันเป็นแฟนต้องการเพียง one night stand I don't know oh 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 รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาเธอน่ารักเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอก
วางทางนะครับติ๊กเจดก็เกิดอาการอยากไล่เบานะครับ
ฉันรู้ว่าเธอน่าร้ายจะตายเธอมีผู้หญิงมากมายไม่มาไม้คนอย่างเธอฉันไม่เอาหรอกรู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาชาน่ารักเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรัก
คุยกับหัวหน้าเอตั้งแต่เส้นบนดอยแล้วนะครับว่า อยากปลดปล่อยมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ มองหาปั๊มข้างทางนะครับ แต่ก็ไปบ้าน ช่างแอร์ในตำนานไม่ถูกนะครับ
เอาหรอก
ก็เลยต้องอั้นไป
ฉันรู้ว่าเธอน่าร้ายจะตายเธอมีผู้หญิงมากมายลงไปรักเธอคงทำฉันเดือดร้อน
จน จนถึงจุดหมายนะครับนี่ แรงไม่แรงนะครับ โดนฟีโน่แซง รถคันไหนไม่รู้นะ
ไม่ว่ายังไงก็ตาม
มอง ยี่ห้อไม่ทันนี่มีแซงคืนคู่หนึ่งนะครับผม
ไม่ยอมเธอ ฉันได้สิ่งที่ต้องการ
นี่ก็ตาม
จะไป
ช่างทีในตำนานไปนะครับ
ที่เจอระหว่างทาง
ตัวตึงนะครับ แชมป์นะครับแชมป์
ไม่ได้สำคัญไม่ใช่ว่าเธอต้องงอกาก็คนอย่างเธอมันง่ายไปเพราะเธออย่าทำเป็นได้ชาใครต่อใครก็ได้เธอจะให้ฉันรักเธอได้ไง
ถึงจุดหมายแล้วแล้วก็ขออนุญาตถ่ายรูปเพื่อเป็นสักขีพยานว่ามาถึงแล้วนะครับ
ก็เธอมันร้ายเกินไม่ใช่ฉันไม่มีหัวใจ
นะครับพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ
โอ้
แต่ละคน
โอ้โอ้เพราะเธอน่ารัก
เมาแล้วกลับบ้านได้
รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาโอ้เธอน่ารักเบาเบา
นี่ อ่าของแท้นะครับของแท้
ตกหลุมรัก คนเมาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่าร้ายจะตายเธอมีผู้หญิงมากมายไม่มา
ตึงนะครับแต่ละคนตึงๆนะครับ ก็แยกย้ายกันนะครับเส้นนี้นะครับ กลับบ้านกันอย่างปลอดภัยนะครับ
ไม้คนอย่างเธอฉันไม่เอาหรอกรู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาเอาเธอน่ารักเบาเบาไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่าร้ายจะตายเธอมีผู้หญิงมากมายทำไมเป็นรักเธอคงทำฉันเดือดร้อน
เจต้องขออนุญาต ขี่ประกบคุณลุงตัวตึงเสื้อแดงนะครับเพราะว่าขี่รถห้าวเหลือเกินนะครับ แหมอย่างทำอย่างกับวัยรุ่นนะครับ
ตัวอ้ายเกิดมาเป็นคนยากไร้ ไม่เคยฮักใคร
ลุงเสื้อแดงบอก
ในใจ
ยังไม่ตึงขอดึงอีกนิดนึงนะครับเราก็เลยต้องพาแกมาจบ
คิดว่าจะฮัก
ที่นี่ใกล้บ้านนะครับ
ก็กว่าเจ้าของ
จะได้ปลอดภัยนะครับ
เปิ้นมี อีน้องสาวจีน
ปลอดภัยหายห่วงนะครับ
แล้วกัน
กินเสร็จแล้วก็เข้าบ้านใครบ้านมันนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
แต่ว่าตัวอ้ายเป็นคนสูงตึง
พี่น้องสายเขียว ติ๊กเจ็ดขออนุญาตจบการรายงานกับ
มีสองสลึงไป
คุณลุงเสื้อแดงและ
สาวฮา
ช่างที แชมป์ในตำนานนะครับผม
ขึ้นฮอดก็ดี
สวัสดีครับโอ้เย่
ไข้หุยกินยาหมุตุยแต่ว่าเปิ้นบอกอ้ายว่ามีวิตามิน ขอน้องช่วยเตรียมเตรียมเมื่ออายเต็มบา มันอยู่สลาบกู้กับแผ่นดิน มันน้ำพริกอ่องกู้ผักกระถิน มันตัวยุพินกู้กับตัวอาย หากแม่นอีนายบ่เอื้อเอ็นดู ไอ้กินแคบหมูขอให้มันดิ้นตา